อะไรวะ เลือกแล้วค่ะมา เอ้ยเพื่อนแกอะไรดิต่อไปก็ตาของแกแล้ว
โอ้ช่วยตัวเล็ก ว่าไง
เฮ้ยหัวหน้า พวกคาเมล่ามันไม่สนใจกินส้มตำปูปลาแซ่บ
เราจะให้มันกินส้มตำปูปลาร้าแซ่บๆทำไมเรา เราไม่ฆ่ามันเลยล่ะ
เหมือนฉันเห็นอะไรบางอย่าง
เฮ้ย ฮะพวกแกมองอะไรอ๋อไอ้นี่นี่เองเหรอ
นั่นมาแล้ว
ไอ้ท่านนี่นะ
ไอ้ล็อบเบอร์
พวกเราจัดการมัน
ตายแน่ๆโดนกระสุนเข้าไปอัดปากแม่งเลยไอ้
ไม่งั้นพวกเราจะตายกันหมด อะไรวะเนี่ย
โอ้สนใจกินไอติมหรือเปล่าฮ่าฮ่าฮ่า
พ่อเอกจะเดินไปหามันเอง
พุทธเจ้าจะว่า ต่อไปตาของใครวะ สามันแล้วได้กู ได้ เหนื่อยกว่าแล้วจ้าฉันไม่อยู่แล้วเจ็บคอ พี่พี่เราไปไหนดีอ่ะ
อืมต่อไปก็ตามกูแล้วแหละ
ทำผมวิ่งหนีแบบเลยวะ
โอ้ย อะไรดีวะ
พวกเราไม่คิดจะปล่อยแกไปแล้วไปได้หรอก
เฮ้ย เพื่อน ตาคาเมล่ามัน
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเลยนะ
นายเอ้ยนี่มันใครวะเนี่ย
เย้
คุ้นๆเหมือนเคยเจอ
เอ็งนาย
เฮ้ย
สิงแม่เลย
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
ฉันจะได้เห็นพวกคาเมล่าไหมว่าเป็นพวกฉันเลยที่สามารถชนะฉันได้
ไม่นะ มันวิเคราะห์แล้วเหรอ ไม่นะตาคาเมล่าแมนใจเย็นเออ
มาเลย เย้ยจ้าเอ้ย
เออ
ไม่ได้
โอเค
เลิศมาก ฮ่าฮ่าฮ่าพวกแกชนะฉันไปแล้วมาจะต้องเจอเผาของแกไปเลย
จะไปแล้วต้องเจอ
ข้าไม่ข้าไม่ ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้พวกกระจอกแกไม่สามารถสู้ฉันได้ ไม่ว่าตัวไหนก็ไม่สามารถสู้ฉันได้ ฮะตัวอะไรวะ โอ้ยมาแล้ว
ฉัน
ไอ้ล็อบเบอร์แกตายแน่ๆโดนกระสุนเข้าไปอัดปากแม่งเลยไอ้ ไอ้โดนตบ ฮ่าฮ่าฮ่าพวกแกต้องตายแน่ๆ โดนกระสุนของฉันไปคิดซะฮ่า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 เป็นไงล่ะ ไอ้พวกลำโพงต่อไปก็ตาของแก